เอาพี่น้องมาแวะซื้อขนมไป ยายให้น้องๆเนาะ ที่แข่งเฮือยาวอยู่ที่บ้านนั้น ยาวเหนือและยาวใต้พอดีเลยสิบห้าถุงนะพี่น้อง สิบห้าถุงเนาะ นี่จะเป็นร้านขายแบบ ร้านขายตามเขตชนบทขายขนมแบบ เล็กๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ มีความสุขดีเนาะ <laughs> อยู่เขตนอกเฮาพี่น้อง สิบห้าถุงเนาะ อยากจะไปยายให้น้องๆก่อนพี่น้อง โอเค สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องจากฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้อง วันนี้ เอฟ ซี จากจังหวัดอุบลราชธานีก็คือพี่ไซนะขอมา ให้ถ่ายอ่า วิถีชีวิตชนบทที่มีภูเขาติด ถนน ทางแดงนะพี่น้อง นี่ก็คือหมู่บ้านละยาว บ้านละยาวเหนือละยาวใต้พี่น้องบ้าน ที่ติดกับ ภูเนาะติดกับธรรมชาติ ติดกับทุ่งไร่ทุ่งนา จะมีบ้านประชาชนติดนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะขึ้นกับเมืองสามัคคีไซแขวงอัตตปือ จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าเจ้งชนเผ่า หน้าเหิน หลายเผ่าพี่น้องปนกันเนาะ สามสี่เผ่าปนกัน บรรยากาศเช้านี้อากาศดีพี่น้อง <coughs> บ้านนี้ถือสี่ห้าชนเผ่า ถือประเพณีผีนะพี่น้อง ส่วนหลายก็จะถืออาชีพเฮ็ดนาและเฮ็ดสวน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายพี่น้อง โอ้บ้านก็เจ้าสวยเนาะ งามบ้านก็เจ้า บ้านติดสายภู โอ้ก็เจ้าเกี่ยวข้าวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายกับเจ้าเกี่ยวข้าวก่อน <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้เจ้าเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง โอ้เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเนาะ บ้านละยาวเหนือละยาวใต้อะ เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวบ่ผู้สาว <laughs> เมียกับเจ้า เกี่ยวข้าวแล้วบ่ อ๋อ ยามนี้เข้าใหม่ประมาณได้เนาะ <laughs> เอาพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ช่วงนี้ช่วง ยามเกี่ยวข้าวใหม่ประมาณ ช่วงออกพรรษาภาวนาหีบสิบสองคลองสิบสี่ประเพณีลาวของพี่น้องชนเผ่าเนี่ย เผ่าเจง เมื่อกี้จะถามพระเจ้าไทยบ้านกับเจ้าก่อน บางครอบครัวก็เกี่ยวแล้วบางครอบครัวก็ยังพี่น้อง เขาก็เล่าห่วงพี่น้อง โอ้ทางยากหลาย ทางก็เป็นขุมเป็นบ่ออยู่เว้ย พอบ้านที่ติดกับอ่า บ้านที่ติดกับอัน ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง วิวงามตัวพี่น้อง โอ้เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วเด้อในประชาชนเนาะ เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว โอ้ผู้สาวเกี่ยวข้าวอะตัว <laughs> คือบ่จ้างเอา คือบ่จ้างเอา อ่ะพี่น้องพาไปกันต่อเนาะเมื่อกี้นี่ เบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่ไปเกี่ยวข้าวบ่ เดี๋ยวเข้าไปเลาะเบิ่งข้างในต่อ น่าจะเข้าไปที่บ้านละยาวมั้ง ละยาวเหนือละยาวใต้ นี่จะเป็นละยาวใต้นะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปละยาวเหนือก่อนสักหน่อย เวทามอีพ่อมันว่าเพิ่นว่า เกี่ยวข้าวน่าจะมือแสนปลายน้ำกินนะ หยอกลูกสาวเพิ่นหลานสาวเพิ่นเล่นเนาะ ตัวหมาอีคาบอหย่างเนาะ คาบชิ้นหมูเด้อฮะ บ้านก็เจ้าสวยพี่น้องธรรมชาติสวยเนาะ ยามนี้ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ส่วนหลายเขาเจ้าเฮ็ด หัวอ้อมไว้พี่น้อง คนเดียวนี่มันทันสมัยเนาะ ซื้อดินอยู่แคมทางนี่เป็นราคาได้พี่น้อง เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแวะถ่ายรูปจักหน่อยก่อน บัดมาจึงแวะถ่ายรูปจักหน่อยพี่น้อง หมู่บ้านสี่ห้าชนเผ่าเนาะ สายภูจากธรรมชาติโอ้งาม สาวสาวสาวลาว ไต่ก็งามเลยพี่น้อง ก่อน ขี่รถไปแสนโมโห น่าจะไปเบียกไปงานเขา วันนี้วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ข้าราชการน่าจะหยุดเวียกหยุดงานเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ โอ้มาเจอผู้สาวพี่น้อง โอ้มาเจอผู้สาวพี่น้อง เราเลี้ยงควายตัวฮะ โอ้ควายเรางามตัว <coughs> โอ้ควายเจ้าคักเนอะผู้สาว สาวไปทางใดอ่ะนะ ควายเจ้าบ่ ควายเจ้างามเนาะ <laughs> นี่นะไอ้ถามก่อน นี่นะ เขาเกี่ยวข้าวแล้วบ่ เจ้าเจ้ามันจะเกี่ยว สิพากันไปเลี้ยงควายสาหัน โอ้ย เลี้ยงควายกับเจ้าพี่น้อง เอาบ่ไม่ควายเจ้ากินข้าวกับเจ้านี่นะ เห็นบ่ ควายเจ้าสิกินข้าวกับเจ้า เออสาวบ้านกันเจ้าเข้าบ้านพี่น้อง ก็ควายคักเนาะ งามเลยพี่น้อง ส่งไอ้น้องไปเลี้ยงควายตัวฮะ จากโต้ควายเจ้าสามโต้ว่ะสองโต้ บ่สาวจากโต้ควาย ควายเจ้าจากโต้สองโต้บ่สามโต้ สองโต้นะพี่น้องเนาะน่าจะสองโต้ โอ้สิพากันไปเลี้ยงเอาข้าวไปกินนั่นเนาะ เอาข้าวไปกินน้ำแม่จังมวน เอาข้าวเอาน้ำไปกินตัว มาพี่น้อง เบิ่งโจน้องสาวๆเพิ่น งามดี เอาข้าว ไปกินสวยตัว เอ็นยังขี้อายตัว <laughs> สงสัยน้องขี้อายนะพี่น้อง เอายังไปกินสวยมั้นี่ เอาปิ้งปลาแดกไปกินบ่ ตำบักหุ่งเนาะ ปิ้งปลาแดกตำบักหุ่งไปกินเนาะสาว มันยังเห็นข่อยละลี่เข้าปลาเข้าคนนั้นนะ <laughs> โอ้น้องคนสองคนเอาควายไปเลี้ยงพี่น้อง แล้วบังหน้าบังตาบนบ่เห็นล่ะ สิบ่ได้ไล่ทายเอาบ่ <laughs> เอาอีหยังไปกินนั่งหน่อย บ่ไปเลี้ยงควายเอาหยังไปกินมื้อมื้อนี้ หมูพี่ยังกิน <laughs> ควายเจ้าบ่ฮะ บ่ โอ้ สามสาวพี่น้อง โอ้มาหน่อยเจ้าไม่ค่อยคอซะมาหน่อยเจ้าฮะ <laughs> เอาพี่น้องเขาจะมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านกองหังต่อเนาะ เมื่อกี้หยอกสาวน้อยที่จะไปเลี้ยงควาย เจ้าจะไปเลี้ยงควายพี่น้องน่าจะไปเลี้ยงควายเนาะประมาณนี้ บ้านกองหัง เป็นบ้านใหญ่เนาะ กองหังละยาวไต่ละยาวเหนือบ้านนาหิน เป็นบ้านสี่ห้าชนเผ่าอยู่น้ำกัน ปนกันสะทรายไปเลย โอ้เฮือนงามเนาะพี่น้อง คักว่าเฮือนแบบนี้ หาเบิ่งได้ยากพี่น้องเฮือนแบบนี้เนาะ <laughs> บ่มีไผอยู่บ่นี่ สงสัยบ่มีคนอยู่เนาะ เฮือนแบบโบราณเนาะ เฮือนแต่เก่าแก่ แต่สมัยดึกดำบรรพ์พี่น้อง บ้านแบบธรรมชาติสวยนะ โอ้เด็กน้อยเขาเฮ็ดหยังนี่นี่ ซิดเบ็ดวะ ฮะ เจ้าสิมาแข่งเฮืออยู่น้องนี่ โอ้มันก็ได้ว่ะนึกว่าใส่เบ็ด สมเจ้าบ่ได้ใส่เบ็ดสิมองบ่
บ่
พากันเฮ็ดอีหยังอ่ะนะ
นี่ ลิ้นเถื่อ
ลิ้นเฮือ คือบ่ไปพายอยู่ดำเสียกองมันมาพายยังอยู่หนองอันนี้ <laughs> บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่เจ้า
บ่ ยังบ่ทันเออนะเออเขายังบ่ทัน สุก
ข้าววันศุกร์
โดย
ใส่เฮือจุเจ้า โอ้ยเฮืออีสังอัน <laughs> ลิ้นตามภาษาเด็กน้อยบ้านนอกชนบทเลยพี่น้อง ข้อยสิเอาจุเจ้าลง YouTube ลงเพจดังเด้อ เห็นดังล้นแมลงจุเจ้า ใส่แข่งเฮือให้ค่อยเบิ่งดูเป็นจังได
ผิดจ้ะเหรอ อะไรอะแข่ง
เฮืออีหยังอะเคยเฮินนั่นน่ะ
ไปดูเว้ย
เอาแล้วมาเบิ่งพี่มาพี่พี่เจ้า แข่งค่อยเบิ่งดูเอาพี่น้องมาเบิ่ง เด็กน้อยบ้านละยาวเหนือละยาวใต้สิแข่งเฮือกันเพิ่นว่า แข่งบ่แข่งอยู่หนองสะ บ่ไปแข่งอยู่น้ำเซกองพุ่น <laughs> เอาลองแข่งกันเบิ่ง
ย่องยากแข่งหน่อย
มันก็ไปอยู่บ่ฮะ
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม โอ้คักเนาะ เฮ็ดแบบใดน่ะ พี่น้องโอ้คักเว้ย สร้างเฮ็ดเด็กน้อยเนาะ เอายางพัดเอามันบ่
ด้วย
โอ้คักพี่น้องสุดยอด
แต่สละ
มามามาตั้งตั้งตั้งใหม่ค่อยค่อยฉีดบอกใหม่ มามาตั้งใหม่เด้อ ตั้งใหม่เด้อ เดี๋ยวจะลุยเข้าไปต่อที่บ้านเผ่ากองหังนะพี่น้อง นี่จะเป็นหมู่บ้านที่ ติดสันภู สวยดีนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ โอ้ โอ้ข้าวงามพี่น้องงามแต่ข้าวนะ ข้าวไร่ข้าวนาเขาเจ้า โอ้มีผู้แซ่ผู้สาวบ่เนี่ย ผู้สาวไปไสเบิดน้อ เฮือนนางยั่วอยู่ไสเนี่ย นี่จะเป็นบ้านกองหังพี่น้อง บ้านชนเผ่ากองหังเนาะ แต่ว่าก็บ่กล้าเข้าไปปานใดพี่น้องย้านเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าถือผี ย้านผิดประเพณีผีของเขาเจ้าพี่น้อง อยากเข้าไปอยู่พี่น้องเนาะ โอ้ข้าวงามเลยพี่น้อง คงสิได้กลับกับพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเราต้องเดินทางกลับแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ยังอยู่กับเจ้าน้องๆอยู่ที่บ้านระยาวเหนือระยาวใต้ ต้องกลับ เข้าสู่ตัวเมืองแล้ว อย่าไปหยอกสาวสองคนนั้น เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก่อน ต้องมุ่งหน้ากลับอัดตะปือไปแล้วก็พี่น้องเนาะ โอ้ ทางยากไปพี่น้อง เมื่อกี้นี่ยายขนมให้จุนน้องๆเนาะ คนละถุงสองถุงอันนี้ เอาพี่น้องครับพี่น้องจากฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อทุกคน
สบายดีเด้อทุกคน
วันนี้ไอ้เพิ่นเอาขนมมาให้
วันนี้ไอ้เพิ่นเอาขนมมาให้
นี่พี่น้องวันนี้จะให้ความสุขกับน้องที่เขตชนบท นั่นก็คือบ้านตะยาวเหนือพี่น้อง อยู่ เดี๋ยวเอาขนมให้น้องๆนะเอา แข่งเฮือกันพี่น้องอ่าขอบใจ อ่าขอบใจกล้องคน อ่า เอา อ่า อันนี้เป็นของขวัญพี่น้องของขวัญแข่งเฮือยาวพี่น้อง เอา เอา อ่าเฮียนอยู่มอใดเจ้า เนี่ย มือกล้องเอาไว้ให้อีกตามหลัง คนละจะทงนำดู หนึ่ง ยังพออยู่เนาะคนละสอง ยังสี่ถุง เอาจุเจ้า เอาให้มือกองสามถุงเนาะ เอา เพื่อได้เอาพุ่นเอาไปปั่นกันกินแล้ว เอา เอา เอาอันนี้เอาไว้ให้มือกองเนาะมามือกองมามาดิ มาพี่เจ้า ไทยจิ้มแดงจิ้มแดง มาดมาดิ